สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้พามาชม วัวนะครับ ที่สวนครูตั๊บนะครับเป็นสมาชิกใหม่นะครับที่มาอยู่กับเรานะครับได้ 2-3 วันแล้วนะครับ วันนี้ก็จัดเมนูพิเศษนะครับเป็นหญ้านะครับ ก็ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น เพศเมียนะครับ เป็น พ่อของเขาเป็น SK 520นะครับ SK 520นะครับก็จะ ออกแดงนะครับโบ๊ทเลยนะครับ หูดำนะครับข้อเข่าดำนะครับเครื่องดำนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลูก CY นะครับ CY 096นะครับ แดงเลยนะครับเนี่ยครับแดด พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับแดดถ้าโดนแดดนี่แบบ แดงแป๊ดเลยนะครับ ตัวนี้จะเชื่องนะครับจะเชื่องนะครับ จับได้นะครับตัวนี้ ส่วนราคาก็ ใครอยากทราบก็ inbox มาถามได้นะครับ ครับจะเชื่องมากนะครับก็ทำเขาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ทั้งสองตัวเลยนะครับ CY นี้อายุ8 เดือนนะครับ8 เดือนนะครับ ส่วน SK 520นะครับ ตัวนี้จะยัง ไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทำเขามานะครับ ก็เลยยังไม่เชื่องนะครับยังตื่นอยู่นะครับ ตัวนี้11 เดือนกว่านะครับย่าง12นะครับ ย่นย่นนะครับย่นย่นโบดโบด ก็จะเอาไว้ทำเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อกนะครับที่สวนครูตั๊บนะครับเราก็ จะผลิตวัวต้นน้ำนะครับก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็น ผลิตผลในสวนนะครับเป็นการผสมผสานนะครับ เพราะว่าหญ้านั้นมีเยอะพอสมควรนะครับในรอบๆสวนนะครับ ตรงนั้นก็กำลังจะลงเพงโกล่านะครับ ตัวนี้ชื่อก็อดซิลล่านะครับ มาจับหน่อย ส่วนตัวโน้นชื่อโรบอทนะครับลูกชายตั้งให้นะครับ มา เร็ว มันย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ มา เดี๋ยวให้แสงกระทบนะครับ จะได้มองเห็นชัด โอเคครับ ก็วันนี้ มาแนะนำนะครับ สมาชิกใหม่คร่าวๆแล้วกันนะครับ เป็น วัวที่เราเอาเข้ามานะครับ มาไว้ที่สวนครูตั๊บนะครับสำหรับ เป็นวัวต้นน้ำนะครับ ที่จะผลิต วัวคุณภาพนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจด F นะครับ F1 แล้วก็ ทำโลโก้ฟาร์มนะครับ เป็นของสวนครูตั๊บนะครับ ตัวนี้ก็จะจด F1 ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีใบมีหลอดครบนะครับ SK 520แล้วก็ CY 096นะครับ แดงบดปดนะครับ เครื่องดำหูดำนะครับข้อเข่าดำนะครับ ขาถกขาไม่มีนะครับ ซี่โครงยุบไม่มีนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ สวย นี่ครับเพิ่งทำเขามานะครับ ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ วันนี้กินหญ้าอร่อยเลยนะครับ นี่นะครับ สูงประมาณ130นะครับ130นะครับ ตัว SK นะครับ ส่วนตัว CY ก็ประมาณ125นะครับ อ๋อถ้าแดดโดนแดดนี่แบบ อันนี้มันเย็นแล้วครับ17กว่าแล้วนะครับ พระอาทิตย์ตก โอเคครับเพื่อนๆครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ สมาชิกใหม่เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า โรบอทกับก็อดซิลล่านะครับสองสาวนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้นำเสนอคร่าวๆแล้วครับ ผม ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ